สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องย่องเบาเหลาบอลประจำวันที่ 25 พฤษภาคม เจอกันทุกวันพร้อมบอลทีเด็ดทำเงินทุกลีกทุกทัวร์นาเมนต์และวันนี้เหมือนเดิมเช่นเดิมจัดกันมาที่ 3 คู่เป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ week สุดท้ายแล้ว week จบฤดูกาลแล้วครับผม คู่แรกนะ Nottingham Forest เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีคู่นี้เตะในเวลา 4 ทุ่ม คู่ที่2 Manchester United เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าคู่นี้เตะในเวลา 4 ทุ่ม และคู่สุดท้ายลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซคู่นี้เตะในเวลา 4 ทุ่มเช่นเดียวกัน แต่ก่อนที่ย่องเบาเหลาบอลจะไปวิเคราะห์บอลกันทั้ง 3 คู่ อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ไปเริ่มกันที่คู่แรก Nottingham Forest เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีคู่นี้เตะในเวลา 4 ทุ่มโดยทั้ง 2 ทีมเคยเจอกันทั้งหมด 75 แมตช์เป็น Nottingham Forest ชนะ 22 เชลซีชนะ 29 และเสมอกันที่ 24 แมตช์ไปเริ่มที่ทีมเหย้าอย่าง Nottingham Forest พวกเขาอยู่ที่ 7 ของตารางพรีเมียร์ลีกลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 37 แมตช์โดยชนะ 19 เสมอ 8 และแพ้ 10 เกมประตูที่ทำได้ 58 เสียไป 45 ประตูเก็บไปทั้งหมด 65 แต้มในเกมลีกโดยสถิติ Head to Head 5 นัดล่าสุดของ Nottingham Forest พวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 เกมโดยเกมลีกล่าสุด ชนะทางเวสต์แฮมไปที่ 1 ประตูต่อ 2 ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของ Nottingham Forest ตอนนี้มี 2 คน คนแรกเป็นไทวี อาร์โวเดยีคนที่ 2 เป็นเอริก โมเรล่าโดยระบบแผนการเล่นของ Nottingham Forest จะมาในรูปแบบแผนการเล่น 4-2-3-1 ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นแมตต์เซล 2 เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นมูรินโญ่จับคู่กับมิเลนโควิชแบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นเนโกวิลเลียมจับคู่กับโอเล่ไอนาโดย 3 ตรงกลางใช้เป็นเอเลียตแอนเดอร์สันสการีและนิโคสันมิเลนโควิชโดย 3 แนวรุกใช้เป็นแอนโทนี เอลังกา มอร์แกน กิฟส์ไวท์และคริส วูดโดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทาง Nottingham Forest มี 1 คนเป็นคริส วูดเจ้าตัวทำไป 20 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ไปกันต่อที่ทีมเยือนอย่างเชลซีพวกเขาอยู่ที่ 5 ของตารางพรีเมียร์ลีกลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 37 แมตช์โดยชนะ 19 เสมอ 9 และแพ้ 9 เกมประตูที่ทำได้ 63 เสียไป 43 ประตูเก็บไปทั้งหมด 66 แต้มในเกมลีกโดยสถิติ Head to Head 5 นัดล่าสุดของทางเชลซีพวกเขาชนะ 4 และแพ้ 1 เกมโดยเกมลีกล่าสุดชนะทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปที่ 1 ประตูต่อ 0 ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของเชลซีตอนนี้มี 5 คนคนแรกเป็นคริสโตเฟอร์ เอ็นคูนคนที่ 2 เป็นเวสลีย์ โฟฟาน่าคนที่ 3 เป็นมาร์ค กุยปาเช่คนที่ 4 เป็นเดวิด โฟฟาน่าและคนที่ 5 เป็นโอมาร์ เคเลแมนโดยระบบแผนการเล่นของเชลซีที่คาดการณ์ว่าจะใช้งานจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น 4-2-3-1 ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นโรเบิร์ต ซานเชส 2 เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นโทซินจับคู่กับเลวาย โควิลแบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็น รีส เจมส์จับคู่กับมาร์ค คูคูเรยา 2 มิดฟิลด์ตัวรับใช้เป็นมอเสส ไคเซโดจับคู่กับเอนโช เฟอร์นันเดส 3 มิดฟิลด์ตัวรุกใช้เป็นเนโด เนโตร โคพาเมอร์ และโดนี่ มาดูเอเก้ โดยหน้าเป้าใช้เป็นนิโคลัส แจ็กสัน โดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางเชลซีมี 2 คน คนแรกเป็นโคพลาเมอร์ เจ้าตัวทำไป 15 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ คนที่ 2 เป็นนิโคลัส แจ็กสัน เจ้าตัวทำไป 10 ประตู โดยสรุปผลบอลคู่นี้ย่องเบาเหลาบอลวิเคราะห์ไปที่ทาง Nottingham Forest เสมอกับทางเชลซีไปที่ 2 ประตูต่อ 2 ไปกันต่อที่คู่ที่ 2 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่า คู่นี้เตะในเวลา 4 ทุ่ม โดยทั้ง 2 ทีมเคยเจอกันทั้งหมด 174 แมตช์เป็นแมนยูชนะ 93 แอสตันวิลล่าชนะ 40 และเสมอกันที่ 41 แมตช์ไปเริ่มที่ทีมเหย้าอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาอยู่ที่ 16 ของตารางพรีเมียร์ลีก ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 37 แมตช์โดยชนะ 10 เสมอ 9 และแพ้ 18 เกม ประตูที่ทำได้ 42 เสียไป 54 ประตูเก็บไปทั้งหมด 39 แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดของทางแมนยูพวกเขาแพ้ 4 และเสมอ 1 เกม โดยเกมลีกล่าสุดแพ้ทางเชลซีไปที่ 0 ประตูต่อ 1 ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางแมนยูตอนนี้มี 2 คน คนแรกเป็นอเล็กซานโด มาร์ติเนส และคนที่ 2 เป็นมัตไตเดลิกส์ โดยระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของทางแมนยูจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น 4-2-3-1 ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นอังเดร โอนาน่า 3 เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นลุค ชอว์ แฮร์รี่ แม็กควาย และวิกตอร์ ลินเดเลิฟ 2 วิงแบ็กใช้เป็นแพทริก บอกู จับคู่กับมัสราอุย โดยคู่ตรงกลางใช้เป็นคาเซเมโรจับคู่กับบรูโน่ เฟอร์นันเดส 3 แนวรุกใช้เป็นเมสันเมาท์ อามัด ดิอาโล และหน้าเป้าใช้เป็นราสมุส ฮอยลุน โดยตัวที่อยากจะพูดถึงของทางแมนยูมี 1 คนนะเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดส เดอะแบกนะ เจ้าตัวทำไป 8 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ ไปกันต่อกันที่ทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าพวกเขาอยู่ที่ 6 ของตารางพรีเมียร์ลีกลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 37 แมตช์โดยชนะ 19 เสมอ 9 และแพ้ 9 เกมประตูที่ทำได้ 58 เสียไป 49 ประตูเก็บไปทั้งหมด 66 แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดของทางแอสตันวิลล่านะ พวกเขาชนะ 4 และแพ้ 1 เกม โดยเกมลีกล่าสุดชนะทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปที่ 2 ประตูต่อ 0 ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางแอสตันวิลล่าตอนนี้มี 1 คนเป็นมาคัส แรดฟอร์ด โดยระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของทางแอสตันวิลล่าจะมาในรูปแบบแผนการเล่น 4-2-3-1 ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นเอมาริโน มาติเนส 2 เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นคอนซาจับคู่กับเปาตอเรส แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นไมตี้แคชจับคู่กับเอียนมาเชนเต้ 2 มิดฟิลด์ตัวรับใช้เป็น บูบา คัมมาราจับคู่กับอามาดู โอนาน่า 3 มิดฟิลด์ตัวรุกใช้เป็นมอร์แกน โรเจอร์ มาโก อันเซนซิโอ และจอห์น แม็กกิน หน้าเป้าใช้เป็นโอลี่ วัตกินส์ โดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางแอสตันวิลล่ามี 2 คน คนแรกเป็นโอลี่ วัตกิน เจ้าตัวทำไป 16 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ คนที่ 2 เป็นมอร์แกน โรเจอร์ เจ้าตัวทำไป 8 ประตู โดยสรุปผลบอลคู่นี้ย่องเบาเหลาบอลวิเคราะห์ไปที่ทางแมนยูแพ้ทางแอสตันวิลล่าไปที่ 0-2 ไปกันต่อที่คู่สุดท้ายลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซคู่นี้เตะในเวลา 4 ทุ่ม โดยทั้ง 2 ทีมเคยเจอกันทั้งหมด 51 แมตช์เป็นลิเวอร์พูลชนะ 31 คริสตัลพาเลซชนะ 11 และเสมอกันที่ 9 แมตช์ไปเริ่มที่ลิเวอร์พูลพวกเขาอยู่ที่ 1 ของตารางลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ ซึ่งได้แชมป์ไปแล้วนะด้วยเป็นที่เรียบร้อย โดยลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 37 แมตช์โดยชนะ 25 เสมอ 8 และแพ้ 4 เกม ประตูที่ทำได้ 85 เสียไป 40 ประตู เก็บไปทั้งหมด 83 แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดของทางลิเวอร์พูลพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยเกมลีกล่าสุด แพ้กับทางไบรตันไปที่ 3-2 ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของลิเวอร์พูลตอนนี้มี 1 คนนะ เป็นไทเลอร์ มอร์ตัน ระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของทางลิเวอร์พูลจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น 4-2-3-1 ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นอาริซอน แบ็กเกอร์ 2 เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นจาร์เรล คอนซาจับคู่กับอิบราฮิมา โกนาเต้ 2 แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นคอตทัส สมิกัสจับคู่กับคอนนอร์ แบรดลีย์ 2 มิดฟิลด์ตัวรับใช้เป็นโดมินิก โซวอลไรจับคู่กับไรอัน กราเฟนเบิร์ก 3 มิดฟิลด์ตัวรุกใช้เป็นคอดี้ ก๊อกโป ฮาร์วีย์ เอเลียตและโมฮัมเหม็ด ซาลาห์หน้าเป้าใช้เป็นเฟเดริโก เครียซาโดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางลิเวอร์พูลนะมี 2 คน คนแรกเป็นโมฮัมเหม็ด ซาลาห์เจ้าตัวทำไป 28 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์คนที่ 2 เป็นหลุยส์ ดิอาซเจ้าตัวทำไป 10 ประตู ไปกันต่อที่ทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซพวกเขาอยู่ที่ 12 ของตารางลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 37 แมตช์โดยชนะ 13 เสมอ 13 และแพ้ 11 เกม ประตูที่ทำได้ 50 เสียไป 50 ประตูเก็บไปทั้งหมด 52 แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดของทางคริสตัลพาเลซพวกเขาชนะ 2 และเสมอ 3 เกม โดยเกมลีกล่าสุด ชนะทางวูฟแฮมตันไปที่ 4-2 ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางคริสตัลพาเลซตอนนี้มี 2 คน คนแรกเป็นชาเดเรียส และคนที่ 2 เป็นบรูโน่ กัปพาวส์โดยระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของทางคริสตัลพาเลซจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น 3-4-2-1 ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นแฮนเดอร์สัน 3 เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นโจเอล วอร์ด แม็กซอง ลาคลัว และคริส ริชาร์ด 2 วิงแบ็กใช้เป็นดานิเอล มูนอสจับคู่กับเบน ชีเวล 2 ตรงกลางใช้เป็นมาร์คคิวจับคู่กับเจฟสัน ลามา 3 แนวรุกใช้เป็นอิสไมลา ซา โรแมงอีซี่ และหน้าเป้าใช้เป็นชองฟิลิปมาเตตาโดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางคริสตัลพาเลซมี1คนนะเป็นชองฟิลิปมาเตตาเจ้าตัวทำไป 14 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์โดยสรุปผลบอลคู่นี้ย่องเบาเหลาบอลวิเคราะห์ไปที่ทางลิเวอร์พูลชนะทางคริสตัลพาเลซไปที่2 ประตูต่อ 1 เราไปสรุปผลบอลพรีเมียร์ลีกทั้ง 3 คู่ที่วิเคราะห์กันมาหน่อยนะ คู่แรก Nottingham Forest เสมอกับทางเชลซีที่2 ประตูต่อ 2 คู่ที่ 2 แมนยูแพ้ทางแอสตันวิลล่าไปที่0 ประตูต่อ 2 และคู่ที่ 3 ลิเวอร์พูลชนะทางคริสตัลพาเลซไปที่2 ประตูต่อ 1 เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับบอลพรีเมียร์ลีกวีคสุดท้ายจบซีซั่นทั้ง 3 คู่ที่ย่องเบาเหลาบอลนำมาวิเคราะห์ถูกใจท่านผู้ชมผู้ฟังไหม ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกับย่องเบาเหลาบอลได้เลยนะ แล้ววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกับย่องเบาเหลาบอลใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ